พาแม่ค้ามาซื้อเห็ด
มันเป็นคือเห็ด
อิหยัง อิหยังสิเหมาเลยติ ฮะ
250
เหมาหมดเนี่ย
ไปนารินเบิ่งเด้อ นารินเว้า
ป๊าด
แซ่บอีหลีจ้ะ แจ่ว แจ่วเห็ด แจ่วข้าวก็แซ่บ
เอาไปนึ่งไว้เนาะ
แกงผัด แม่รู้จักวิธีล้างอยู่ ก็ล้างง่ายกว่าล่ะจ้ะ
มื้อวานก็มาซื้อนำ
ขายแพง
เอาสิรถเขาก็
เออ ครับ แม่น แม่น เข้าใจอยู่ เข้าใจอยู่ เห็ด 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 เห็ด
บ้านใดนี่ค่ะ
เหมาเห็ดครับ เหมาเห็ด
แบบค่อยดีอ้อมไปเนี่ย นั่นจ้ะ
หาเห็ด มื้อนี้มาหาเห็ดครับ นี่มาหาเห็ด มาจริงๆ เหมาเลยครับเนี่ย เหมาเลย มาเหมาเลยเนาะ เบิ่งเห็ดครับนี่ ซื้อมาเนาะครับเนาะ โอ้ย ได้มาเฮากะ
เออ ก็วางไว้นี่แหละ ใครจะเอา
เฮาจะนำมาลวกครับนี่ครับ โอ้
ส่งไปให้
อันนี้เอาน้ำร้อนใส่บ่นี่
จ้า มันค่อยเวลาล้างมันค่อยบ่อันมุ่น
เฮาสิล้างอีกแม่นบ่นี่
เอาเดี๋ยวมันก็ลืม แต่เบิ่งค่ำมันก็ลืม บ่ได้เบิ่งบื้นก็ไป บ่ได้เฮ็ดอีก
มาแล้วครับ ทีนี้ครับ เราก็จะ โอ้โห เฮาก็สิล้างอีกทีนึงบ่ครับนี่ อันนี้คือการลวกเห็ดนะครับ เวลาล้างมันค่อยสิบ่มุ่นเนาะ เพราะว่าลวกให้มันมุ่นไว้ก่อน <laughs> เราอยู่บ่เล่น ล้าง ลวก ลวกแล้วก็มาล้าง แล้วเฮาก็จะ
ล้างน้ำเย็นมันมุ่น
เออ คันเฮาล้างน้ำเย็นมันมุ่น เฮาก็ได้ลวกก่อน
เอ ไปเปิดน้ำเย็นใส่มัน
บัดนี้เฮาก็จะเปิดน้ำเย็นใส่ครับนี่ เราก็จะล้างครับบัดนี้
บ่มุ่นนะ
บัดนี้ก็จะล้างครับบัดนี้ ล้างเสร็จปุ๊บก็สิเอาไปนึ่งแม่นบ่ครับนี่
แม่น นึ่งฟิตใส่ตู้เย็นไว้กินโดน
เนี่ย
บ่แม่นขี้ดิน
ฮะ
บ่แม่น
เจ้ หลายเห็ดเจ้ นึกว่ามัน หลังจากที่เรานึ่งมาครับเพื่อนๆครับ โอ้โห หอมแท้ ยังเหลืออยู่ครับนี่ เราจะนึ่งต่ออยู่ครับ เราก็จะนึ่งต่ออีกครับ เมื่อกี้นี่ไม่เห็น อ่ะ เอาใหม่ นี่ อันนี้เราก็จะใส่ถุงครับเพื่อนครับ ใส่ถุงแล้วก็เอาไปฟรีซแข็งไว้ เอาไว้แกงเวลาที่เราอยากกินแกงเห็ดยามมันบ่มีเนาะครับเนาะ ครับเพื่อนๆครับ อันนี้ส่วนหนึ่งนะครับเนาะ นึ่งเสร็จเราก็ใส่ถุง แล้วเราก็จะฟรีซแข็งไว้ครับ เอาไว้เวลาตอนที่เห็ดบ่ออกเราก็จะเอามาแกงเนาะครับเนาะ